คงหาปลาคอนอยู่ข้างคันนันนาปีนี้อ้ายบ่มาน้องแนมอ้ายจะไปอยู่ไส นกจองจอบบินเหินเสือลงตรงโบกปลาคอนเสียงปลาดินหำหอนคือจังหวะเจ็บลา น้องมันเจ็บมันเหงาปานกเจ้าเอาปากแทงหัวใจคิดฮอดได้ได้ไหลไปอยู่มองใดคือบ่สงหา นกเจ้าจอบบินเหินสะลงตรงบกปลาคอนเสียงปลาดินหำหอนคือจังว่าเจ็บหลาย น้องมันเจ็บมันเหงาปานกเจ้าเอาปากแทงหัวใจ
เอ้า เจ้าไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่เฒ่า
โอ้ยอาบน้ำหมดแล้วคันค่ายยังวะ
โอ้บ่
วะ
เอ้า
มวน
มื้อแลงเราสิได้หยังกินหือ
เว้ยกับปลาอัน
เออ ข้อยสิเว้าหนึ่งเจ้าฟัง
เอา
ข้อยขึ้นไปอันเล่นนำพี่อ้ายกับอันเขาบักเล็กมานั่น พี่อ้ายเพิ่นละจ่มว่าซั่นแหม
จมอย่างอีก
โอ้ย เราจมเป็นฟืนเป็นไฟพุ่นเด้ เฮ้ยกูพ้อเด้อกูพ้อนี่กูเอาขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านคักๆว่าซั่น
เอ้าเดี๋ยวก็ได้ขึ้นไปเฮียนพยาบาลอีกว่า
เอ้า คนมาลักปลาขอนเรา
มาลักปลาของ
เออ
ผู้ใดวะ
จักบ่ฮู้ลกสูนว่าซั่นพี่อ้ายเฮ้ยกูพ้อเด้อเราว่า
เออนิสัยบ่ดีเด้นี่
ก็จังว่ามาที่นี่สำคัญเจ้าฮู้บ่อิหยัง
อิหยัง
เขาลงมุนอุ้ยปุ้ยอยู่แล้วว่านั่น
เหยียบเขาพร้อม
อื้อ
อืม
ข่อยเลยถามเราว่าเอ้าเจ้าเห็นอยู่บ่พี่อ้ายว่าผู้ใดเล็กเห็นอยู่บ่ ทั้งพ่อทั้งลูกโอ้ยสิแม่นซั่วหลายเฝ้าหน้าซื่อๆบ่รู้จักผู้ใดมาเอา
แต่ว่าเป็นหยังจังบ่พากันเบิ่งเบิ่งแยงไอ้ ตรงไห้ตรงหน้าเจ้าของว่าขี้ร้ายแท้ทั้งสองคนพุ่นเบิ่งบ่คุ้มซะบ่
หืม แม่นเฒ่าข้อยก็ว่าจังซั่นล่ะ อุ้ยข้อยถามบ่เห็นบักเล็กก็ว่าเป็นลามควาย
นั่นแหล้ว
พี่อ้ายก็ว่าข้อยไปหยอดยางว่าซั่นโอ้ย หวานปากล่ะอันผู้เขามาเอาปลามื้อวานนี่ข้อยไปเบิ่งไว้ว่าซั่นโอ้ย
อื ม
ปลาขอนกำลังสิงอมมื้อวานน้ำมันยังเหลือครึ่ง
บ่ เหลือครึ่งหนึงพุ่นน่ะ
ฝ่ามืออยู่ข้อยก็เลยบ่กล้าลง
บัดมื้อนี้มันคือบ่เครื่องบ่
หึ
ตักโอ้นั่นน้ำในแอ่งนั่นไปตักใส่เลยเด้อ
เอ้า
เบิ่งบ่คุ้มซะบ่
แม่นเฒ่าข้อยก็ว่าจังซั่นล่ะ อุ้ยข้อยถามบ่เห็นบักเล็กก็ว่าเป็นลามควาย
นั่นแหล้ว
พี่อ้ายก็ว่าข้อยไปหยอดยางว่าซั่นโอ้ย หวานปากล่ะอันผู้เขามาเอาปลามื้อวานนี่ข้อยไปเบิ่งไว้ว่าซั่นโอ้ย
อื ม
ปลาขอนกำลังสิงอมมื้อวานน้ำมันยังเหลือครึ่ง
บ่ เหลือครึ่งหนึงพุ่นน่ะ
ฝ่ามืออยู่ข้อยก็เลยบ่กล้าลง
บัดมื้อนี้มันคือบ่เครื่องบ่
หึ
ตักโอ้นั่นน้ำในแอ่งนั่นไปตักใส่เลยเด้อ
เอ้า โอ้ยบ่มาละเฒ่า บักผู้ว่าเอามันคือซัวคักแท้
อืม
แล้วบ่เอาแตะป่าได้เหยียบเขาบ่อนมุนเอเล่อยู่
เหยียบเข้าพร้อมพุ่นน่ะ
เออเป็นข่อยไปพ่อเนาะว่าสิใส่มันคักๆนี่นะ
เจ้ากล้าใส่อยู่บ่อยู่นี่
ว้ายบ่ใส่จังไดเออเอาป่าเฮาบ่ว่าดอกเขาเขาหั่นติเขาบ่ฮู้จักบ่เขานี่คุณเขาคุณน้ำน่ะเขาเอิ้นว่าจังไดเจ้าว่าบ่ซั่น
อืมก็แม่นแล้ว
ว่าสิเฮ็ดได้มากินแต่ละเม็ดแต่ละอันหน่วยโอ้ยมันละลำบากแท้
โอ้
เจ้าว่าคือข่อยบ่
แม่น
อืม โอ้ย เว้าไปก็แล้วเนาะอันพี่อ้ายก็จังสิแม่นอันนั้นข่อยบอกว่าย่างมาเอาไปตั้งแต่มื้อเช้านี่ก็บ่มาจนฮอดสวยแล้วโอ้ย มันสิเหลืออิหยังเขา
อัน จะว่าเป็นผู้ชายผู้ชายเจ้าคือสิฮู้
เอ้า ก็ลุงแสงเล่าว่านั่นพอเราสิว่าห้อยตีนเราเบิ่งอยู่ห้อยตีนเฒ่า
ห้อยตีน
เออ
เป็นห้อยตีนผู้หญิงกับผู้ชายก็
แม่นเราว่าห้อยตีนผู้หญิงต่างหากผู้หญิงผู้ชายก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่
บ่แม่นห้อยตีนผู้หญิงตัว
บ่แม่นเราเบิ่งแล้วมันเป็นห้อยตีนผู้ชาย อือของผู้ชายมันสิยาวกว่าของผู้หญิงเด้อ เอ้า เฒ่า
อิหยัง
ตีนเจ้าคือยังมีขี้ตมติดซะนะ
อ้าวก็คนย่างผ่านนั่นฝนตกเมื่อกี้นี่เด้มึงส่งเช้าก็เป็นบวกนี่ทางเขาเฮียนนี่เด้
บ่ ผมหมู่นี่
เอาเหยียบเป๊ะกระเด็น เต็มหัวอากลาก
ใช่บ่
เจ้าข่อยล้างท่านออกข่อยอาบน้ำเมื่อกี้ล้างแล้วมันหล่อนบ่ละเอาเบิ่งด้วนเอาออกให้ข่อยเนี่ย
โอ้ย
ข่อยอาบน้ำเมื่อกี้นี่แหม่
มีเป็นย่อมๆอยู่เฒ่า
โอ้ยข่อยว่าข่อยอาบน้ำบ่ร้อนซะนะน้ำมันเป็นน้ำมันสกปรกอยู่หน้าเฮียนเฮาอะ
บ่ โอ้
โอ้ยเนาะจะได้ไปอาบอีกรอบนึงบ่
อืม เอ้าหลัง หลังเสื้อเจ้าก็หลังโตเจ้าโอ๊ย อิหยังมีแต่ขี้ตมเจ้านี่อิหยังอาบน้ำจั่งใดจั่งซั้นเว้ย
ก็อาบบ่หลอนเนาะ
หือ
บ่มันหลอนมีสิเห็นบ่ขี้ตม อาบได้
โอ้ข้อยก็งึดหลายที่หน้าที่หลังก็อาบโดนๆได้แม่อย่ามักง่ายคือเจ้าของหลาย สบู่นั่นปอกลงไป ข้อยซื้อมาให้ใช้หั่นน่ะ ครีมอาบน้ำหมู่นั่น หือ
ไปอยู่ แนวยาสระผมน่ะไปเอาสบู่มันไม่เฮาสระ
เอ้าเจ้าก็อ่านเบิ่งน่ะแหมเขาก็เขียนไว้อยู่ตัวข้างขวดหั่นน่ะเจ้าก็สิมาสิปึกแท้
เล่น
หืม
เล่น
หั่นบักเล็กมาพอดี
เอา มาใส่ ตกเล็กสองร้อยมาใส่ปะ
ฮะ
ว้า บอกอีกแล้ว
เฮ้ยนี่เป็นสองร้อย ขยับเป็นสี่แล้วเดี๋ยวนี้
มี
เอ้า
สี่ร้อย
เป็นหยังคือยังมีสองร้อยสี่ร้อยเด้อเฒ่า
อัน
ฉายาเพิ่น
มันมีอย่างดอกอืม
โอ้บ่
เออเรียน มื้อเช้านี่ผู้ใดไปลักปลาขวัญมัน
ผู้ใดวะ
บ่รู้
มันเป็นไผอยู่นี่บอกเขาดู
จังว่านี่แหละจะเห็นหน้าอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
เพราะว่ามื้อกว่าเจ็ดกว่าข่อยสิลงมาถามเจ้านี่มันแม่นหยังดิ
อืม
ข่อยย่างลักอันเรียบลามควายมาทางพี่เห็นบ่
เออ
เออบาดนี้ข่อยเห็นหลังคือพี่พี่คือว่าย่างไปทางสวนเถียงเจ้าบ่จะได้ก็เลยมาถามเจ้าบ่เห็นคนย่างผ่านเถียงเจ้าไปบ่
ก็ ก็บ่เห็นได้ล่ะ
บ่
มันมันคือสิบ่ได้ย่างไปทางเถียงละมั้ง
เออ
มันซอดหลังป่าพุ่นบ่
โอ
หลังทง้พุ่นบ่โซนนั้นทางโน้นทงพุ่นไหม
บ่
คิดว่า
อืม
การได้ไปทางนั้น เฮานี่เฮาเห็นแล้ว
บ่
แม่นบ่เฒ่าเจ้าอยู่เบิดมื้อบ่เฒ่า
บ่รอดพ้นสายตา เออ
อืมเจ้าเฝ้าเถียงอยู่เบิดมื้อเนาะ
แต่ว่าอีพอศูนย์อยู่เดี๋ยวนี้จังได๋ก็บ่ยอมว่าซั่น
อืมมันก็เป็นแต่เราศูนย์อยู่
เออ
จังไดล่ะเฒ่า
กูจะเอาขึ้นเฮือนที่บ้านให้ได้ว่าซั่น
เอาขึ้นเฮียนพยาบาลพุ่น
เออ
ไปเฮ็ดหยัง
ว้ายไปเหยียบเข่าเราเนาะ
โอ้เหยียบเขานำ
เออเราจมปูดปูดนี่
หักหลายบ่ล่ะ
ว้ายบวกนั่นแม่นเบิดบ่เรื่องอันนั้น
ฮะ
วางกล้วยเกียกเนาะ
แม่นบ่
เออ
บอกน้อยๆนึงก็สิคุยเกียกคักแท้
โอ้ยมึงอุ้ยปุ้ยอยู่ลองจมปูดปูดนี่มึงหาปลาหาไปกินกับหยังว่าซั่นบ่ไปกินกับข้าวบ่ว่าซั่นเขาว่า
เราศูนย์คักแท้บ่
เอ้ย
เราเป็นแต่เราศูนย์อยู่ซั่นเนาะ
เออ
อู้คันเห็นนี่เฮ็ดจั่งใดคือเฒ่าพี่อ้ายเลาสิบอกเขาตายบ่หือ
โอ้ย
เรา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 บ่เฮ็ดดอก
บ่เจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าเลาบ่เฮ็ด
เอ้าเราก็ โอ้ยเขาเป็นคนโหดร้ายปานนั้นเนาะ
บ่แต่ว่าพี่อ้ายเลาก็บ่แม่นคนโหดร้ายดอกเนาะเฒ่าเนาะเจ้าว่าบ่
บอกจาก บอกจากันดีๆเราก็ให้อภัยโลดนิสัยเราเป็นทรงนั้นคิดว่า
อืม บ่
อืม
แม่นบ่แต่ว่าเราคือศูนย์แฮงแท้หึ
สูนแฮงบ่เล็ก
โอ้ยเป็นฟืนเป็นไฟ
แม่นบ่
เข้าน้ำซ้ำปลากูซัวกูสิปลูกมาได้
เออ
ไปเหยียบปลาเขากูมุนมัดปลากูบ่เสียดายดอกว่าซั่น
โอ
โอ้แปลว่าไปเห็นปลาเก่ามูนี่สติหลุดเลยวัน
้
โอ้
ต่อตอนนี้
แม
ยตัก่
มึง
มีตักผ้าอยู่นั่นแกงใส่แกงขวาอยู่นั่น
ตอนนี้เราเศร้าแกล้งเราบ่
เราเศร้าแล้วเราว่าเราสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โอ้เด็กแจ้งพยาบาลอีกต่างหาก
เออ
โอ้สร้างเป็นเนาะคนมาลักนี่เนาะ
จังว่า เออ
ผู้ใดวะ
จังว่า
เจ้าอย่าไปโทษเฒ่าทั้งพ่อทั้งลูกหั่นล่ะเป่าหน้าจังได
เอา
แม่น
เฮ้ย อัน
ตั้งสองคน
แม่นเฮ้ย
อิหยัง
ต้องโทษ
พ่อ พ่อก็ว่าไปหยอดยาง
อืม
ลูกก็ว่าไปเคี่ยนควาย
อืม
เฮ้ย แทนที่นานบอกว่าให้มาเอาตอนใดตอนเช้าแล้วมันบ่ต้องเหียเลย
แม่น เออ
สรุปแล้วนายเอ็นบ่เห็นมันบ่นี่
บ่แล้ว
บ่
พากัน บ่เบิ่งบ่แยงแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงอยู่
เอ้าถามซื่อๆเป็นหยังเฮ็ดเสียงลากแท้เดี๋ยวนี้
เอาก็ หาได้ มันนั่งบ่มีผู้ใดมาลักก็พอได้ปันกันกินสนดอกบ้า
โอ
เนาะเฒ่าเนาะ
้
ก็พอได้ไปขอแบ่ง มาปนอยู่นะ
เออคันมันใส่ห้องเฮาก็สิแพงเขาอยู่เนาะนายเอ็นเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ซุบบ่เหยียบดอกเนาะ
เออ
โอ้ยมีแต่ซุบงัวซุบควายซุบหมู่นี่
เออเออก็บ่ว่าคิดว่ามันแต่สิลมเองหรือเปล่า
ฮะ
ถึงลมหนาวพัด
บ่
พอเขามันหักเขาคิดว่าก็สิบ่ปานนั้นว่า
โอ้
เออ
บ่
แม่น
โอ้
อืม
อ๋อก็สั่งก็บ่เห็นก็บ่เป็นหยังนะเย็นผมมาถามเจ้าเพราะว่าเห็นย่างไปทั้งพุ่นนะ
เออเป็นห่วงอยู่เดี๋ยวเขาสิซ้อมให้ดอกเขาสิซ้อมหาว่ามันเป็นผู้ใดซั่นเด้
เออ เออโอเคโอเคโอเค
โอ้
อือผู้ใดวะ
จะแม่นเว้าแฮงเนาะเฒ่าเนาะ เจ้าของพ่อลูกขนาด บ่เบิ่งบ่แยงเจ้าว่าบ่เนาะ
แม่นต้องสีหูสีตาเป็นหยังจังบ่
เจ้าบ่เห็นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ไอ้เอ็น
ซอง ห้วยข้าข่อยเห็นนี่บ่ได้รอดพ้นสายตาข่อยกำคอหัดรอดไว้ได้มักหาเหยียบเขาเหยียบน้ำคน
แม่นบ่ อือ หน้าพี่อ้ายคักๆเนาะ
เออ
ก็ส่ำหน้าเฮาแม่นบ่เจ้าว่าพ่อเฒ่า
ก็ซ้ำนัก เดียวกันล่ะยามมัน สียามมัน ฮอดยามเกี่ยวก็บ่ได้แบ่งกันกินได้ไปซอยกันเพิ่นก็แบ่งให้เฮากินอยู่แหม
อือผู้ใดมันสั่งมาการ ล้วงคองูลูกเสือกนี่คือเฒ่า
อืม แม่น
เอ้า เฒ่า มันก็ค่ำแล้วนี่เฮาสิได้หยังกินหือ
โอ้ยพูด ปลาขังโลๆอยู่ในแอ่งพุ่นไปแกงสู่ข่อยกินนะบักบวบข่อยเก็บมาไปแห้งเลย
ฮะ ปลาขังรัวๆเอาเจ้าไปเอาปลามาแต่ไส
ฮะ เอาข่อยไปซิดเบ็ดแล้วเนาะ
สิเบ็ดบ่
เออ
เจ้าได้หลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
พวกกับบ่หลายดอก สามสี่ โลนี่ล่ะ
ฮะ
คนหมานเนาะ
เจ้าไปแป๊บเดียวนะเป็นชั่วโมงเนี่ยได้ สามสี่ โลพุ่นน่ะ
เจ้าก็ฮู้จักฉายาข่อยอยู่ตัวเอ็นปลาดับแหม ห่วย
เอ็นปลาดับ
แม่น
โอ้แม่นบ่เฒ่าเจ้าคือเก่งแท้
อืม
ได้ปลาอีหยังแน่ซั่น
ห่วย ก็สิปลาซิวปลาเข็งแก๊ด
ฮะ
ปลาคอน้อยมันมัน
ฮะ
กำลังสิงามนี่ล่ะ ซุมปลาซิวปลาสร้อยมันนั่นแหม
เอาเจ้าไปแกล้งเบ็ดจังได๋เจ้าคือสิได้ปลาน้อยแต่เฒ่า
เอามันก็คาบเบ็ดตัว
ปลาซิวหั่นน่ะ
เออคาบจ๊บจ๊บปลาซิมปลาซิมเขานะ อ้าวไปซิดเอาซิดเอาเสียข้าวเดียวเต็มของเนี่ยว่ะ
ปลาซิวจังได๋มันสิคาบเบ็ดเอ้าเบ็ดกับปลาซิวก็สิซ้ำๆกันแล้วเอ้าเจ้าเว้าให้ข้อยงงดินี่แหมเฒ่า
มันจะเป็นงงหยังนี่เบ็ดปลายแล้วแหลมกระโดดเกาะปากเกาะปากเกาะข้างไปมกสู้คอยกินมันเป็นหยังไปซิวก็ได้
โอ้จังซั่นบ่
ไปหิวเขาว่าได้กินข้าวแต่เว้นข่อยเมื่อยเนาะ
อืม สิปลาอีหยังคือสิได้ปลาเข็งน้อยปลาซิวน้อย
ที่สิสาน้ำบอกได้มันก็เมื่อยตัวคนบวก
เอาเอาเอาซั่นป้าซั่นน่ะป้าข้อยก็อยากรู้อยากรู้คือกันว่ามันได้ปลาอีหยังแหน่สิหมกหรือสิแกงเกาะ
แล้วแต่เจ้าสิแกงก็แกง บักบวบก็เก็บไว้อยู่หั่น อยู่ครัวน่ะ
อืม เจ้านี่เว้ามีพิรุธเว้ย
แกงก็ ปลาดุกปลาดุกแกงใส่ปลาดุกเอา
อืมมีพิรุธเออเดี๋ยวขอไปเฮ็ดสู่กินก่อนเด้อ
พิรุธเป็นเล็บอย่างหาไม่สู้กินบ่แห้งล่ะมีความเบาหลายความเด้อ เฮ้ย นี่กูยังแสงก็ส่ง สติหลุดสติ บักเล็กกับพ่อบักเล็ก เนี่ยแกงขอนแกงมีด กินเฮ็ดเวยบ้าน ป๊าด บ้า เราก็คือบ่ได้โหดคักปานนี้แต่เก่า ก็บ่ได้เหยียบหลายเลยล่ะต้นเขา เป็นเดือนส่ำนี้นึง เฮ้ย เราก็สิสูนคักสูนแน่ เก่งเด้อ ไปไป จะเก็ต แต่ละบัน
เฝ้ามาเฝ้ามาเร็วๆนี่เป็นหยัง เร็วๆฝนมันสิตกแล้วหั่นน่ะ
เก็บบักบวบเก็บบักบวบไปอยู่ในครัวน่ะไปแกงไปแกงโอ้หิวแล้วละ
แสงแดดฮ้อนมันสะท้อนหัวใจอ้ายสายน้ำไหลไกลเห็นจึงเน้นคือน้องจากลาสองเฮาเคยพายคองหาปลาก่อนอยู่เจนหนาวปีนี้น้องน้องบ่มามาอ้ายนั่งหาน้องลาจากไปอยู่ไส นกเจ้าจอบินเหินเสินลงตรงตรงตกปลาคอนเสียงปลาดินหำฮอนคือจังว่าเจ็บหลายอายมันเจ็บมันเงาปลานกเจ้าเอาปากแทงหัวใจคิดฮอดน้องหลายไปอยู่หมองใดคือบ่ส่งข่าว สัญญาหักเขาอายยังจำได้ดีความสุขเคยมีอยู่เทียงนาน้อยอายคอยอยู่หมองเก่ากลับมาได้ลามาหาปลาคอนมาซอยกันเกี่ยวข้าวมีออนให้เธอห่างหายหัวใจอายมันเหงาต้องอายหนึ่งด้านมองมองหนาวยังลองพักลงชิงยาวยาวบ่หนาวตายจังว่ายัง นกเจ้าจอบินเหินเสินลงตรงหกปากคนทุ่งเนา อิงอิงน้องน้องคือจำว่าเจ็บลาตาย อายมันเจ็บเหงาปานกเจ้าเอาปากแทงหัวใจคิดฮอดน้องลายโทษน้องลายคือบ่ส่งข่าวพี่คือบ่ส่งข่าว สัญญาเขาอายยังจำได้ดีความสุขเคยมีอยู่เทียงนาน้อยอายคอยอยู่หมองเก่ากลับมาได้ลามาหาปลาคอนมาซอยกันเกี่ยวข้าวมีออนให้เธอห่างหายหัวใจอายมันเหงาต้องอายหนึ่งด้านบ่มองหนาวยามลมพัดลมชิงยาวยาวบ่หนาวตายจังว่ายัง ดอกยาคิวกลางน้ำลมพัดเอ็นอยู่ไวไวไว เสียงแค่ลายใหญ่อายเป่ายามแรงน้องเคยฟัง หัวใจ อายเห็นเงาให้เศร้าย้อนเจ้ามาลืมความหลัง น้องเป่าเข็นกล่อมปะคอนอายน้ำตาพังคู่ลมยาวๆสัญญาหากเขาอายยังจำได้ดีความสุขเคยมีอยู่เทียงนาน้อยอายคอยอยู่บนเก่ากลับมาได้ลามาหาปลาคอนมาซอยกันเกี่ยวข้าวมีออนให้เธอห่างหายหัวใจอายมันเหงาต้องอายหนึ่งยานบ่มองหนาวยามลมพัดลมชิงยาวยาวบ่หนาวตายจังว่ายัง